ครับผมมาเบิ่งกัน การเลี้ยงปลาดุกในอ่างนะครับ ผมมันก็ มีข้อดี คือถ่ายน้ำง่ายนะครับ นี่ถ่ายน้ำแล้วก็ปลาดุกก็เฮ็ดให้ปลาดุกใหญ่เร็วนะครับ บ่เครียดกินอาหาร ตัวใหญ่เร็วนะครับผม วันเลี้ยงฮอดนั่นอยู่ครับ เรื่องตัวใหญ่ ต่างตา ตัวเก่านะครับผมมันขึ้นซ้อน้ำ คือเขาถ่ายน้ำเขาบ่ต้องเฮ็ดให้น้ำมันขุ่นนะครับ เห็นเรียนน้ำใสตลอด ถือว่า ปลาดุกใหญ่เร็ว แล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับบ่ต้องมี ว่าเวลาเรา อยากกินอยากจับจังซี่เราก็จับง่ายครับผม อยู่ในอ่าง ประหยัดต้นทุนครับผม อันนี้ทำจากไอ้โอ่งโอ่งแดงเหลือใส่นะครับนี่ โอ่งแดงเหลือใส่เขาก็เอามาปาด ปาดให้มันในนั่น มันขึ้นมาเล่นน้ำน้ำไหลครับ มาเล่นน้ำไหล อันนี้เขาเขาเอากันน้ำไว้สำใดสำหนึ่งเขาก็พอนะครับ มันอยู่ใต้เหือนี่ นี่ครับผม ใต้เหือผักบุ้งเอาผักบุ้งออกนี่ อย่างหลายเลยนะครับ น้ำใสๆ เห็นปลาเดี๋ยวเห็นปลานะครับ ไว้เป็นมง ส้นมันนะครับ อันนี้กำลังถ่ายน้ำครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมผมมาอัปเดตเบื้องเรื่อยๆครับสำหรับ เกษตรผสมผสานนะครับผม เลี้ยงปลาดุกในอ่าง ในโอ่งเก่านะครับ ในโอ่งแดงเก่า เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ